สวัสดีค่ะ เก็บเห็ดหลินจือมาเยอะเลย แต่ต้องขอโทษนะคะ มองเห็นพื้น เพราะว่าพาแมวมาพักโรงแรมสักสี่วัน แมวที่พวกเราช่วยมา แมวแม่ลูกอ่อนมีลูกเจ็ดตัว แม่แมวมีหมัด ต้องให้หมัดหมดก่อนถึงจะพาไปที่อพาร์ตเมนต์ หลายดอกเลยค่ะ ปัดฝุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ อันนี้เช็ดเท่าไหร่ก็เช็ดไม่หลุด มันเป็น เป็นคราบของสปอร์ของหลินจือ กินไม่ทันนะคะ ถึงจะหั่นแล้วก็ต้มน้ำชาดื่ม ไม่มีทางที่จะกินทัน <laughs> เพราะว่าดอกเดียวนั้นก็ต้มได้ตั้งหลายครั้ง เช็ดได้เท่านี้แหละ เช็ดเต็มที่แล้ว ส่วนอันนี้ เนี่ย สีขาวนี่เช็ดไม่ออก เอ๊ะ คงได้ยินเสียงลูกแมวนะเมื่อกี้ นี่ นี่ก็ดอกใหญ่ นี่ดอกใหญ่ สี่ดอกเลยนะคะ อยู่ติดกัน นี่ก็เช็ดแล้วนะคะ แต่ไม่หลุด สปอร์ติดแน่นมาก ถ้าหากล้างค่ะ หลุด แต่ไม่อยากจะล้างเพราะว่ามันจะทำให้ดอกเห็ดเปียก เนี่ย ดอกเบ้อเร่อเลย ส่วนเนี่ยสวยมาก นี่ค่ะ สวยจริงๆ ดอกใหญ่ด้วย แล้วสวยนะคะ มีสองดอก ให้ดูส่วนขา เนอะ มีดไม่คมจริงตัดไม่ได้นะคะ สวยมาก สวยทุกดอก ไม่อยากจะเก็บหรอกค่ะ อยากจะทิ้งไว้ในป่า ทิ้งไว้ตามขอนตามตอ แต่ถ้าเราไม่เก็บมาเห็ดจะแห้ง แห้งแล้ว แห้ง หลินจือนี่ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าดอกนี้ถ้าไม่เก็บมาเขาจะโต เขาจะโตขึ้นทุกปีทุกปีไม่ใช่นะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหลินจือที่ถ้าไม่เก็บแล้วเขาจะโตขึ้นโตขึ้นที่เคยดูค่ะ บางดอกอายุตั้งโอ้ย ไม่อยากจะบอกเดี๋ยวกลัวบอกผิด ดอกเท่าถาดเนี่ยค่ะ แต่สำหรับหลินจือในบริเวณป่าที่ไปเก็บ มันเป็นเห็ดปีต่อปี ถ้าปีนี้ไม่เก็บเห็ดจะแห้ง แล้วปีหน้าเขาจะเกิดมา มาอีก แต่คนละจุดนะคะ เห็ดแห้งก็อยู่บนตอนั่นแหละ ขาโต๊ะ ยังยังเป็นขาโต๊ะ ขาโต๊ะ ขาเก้าอี้ ดอกเนี่ย ขาเห็ดช่วงที่ตัด หอมหอมเชื่อไหม แปลกมากๆเลยเนี่ย ทำไมขาเห็ดหอมกว่าดอกเห็ดก็ไม่รู้ หิ้วออกมาจากป่าเนี่ย หืม ได้แต่กลิ่นเห็ด ดูสิว่าเยอะขนาดไหน เมื่อวานนี้เอาไปให้พี่ที่เดินป่าด้วยกัน ไม่กี่ดอกค่ะ ให้พี่เข้าไปดอกไม่สวยนะคะ เพราะว่าให้พี่เขาเอาไปหั่นหั่น หั่นไว้ต้มน้ำชาดื่ม อย่างเงี้ย อย่างดอกเนี้ย ดอกนี้ไม่สวย พอหั่นออกมารสชาติมันก็เหมือนกับดอกสวยๆค่ะ แต่ช่อใหญ่ๆแบบเนี้ยไม่กล้าหั่นนะ ไม่กล้าหั่นนะ เพราะเสียดาย ดูสิ ดูความสวย ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ต้องขอโทษจริงๆ ไม่ได้แวะไปเยี่ยมใครเลย ดูสิดอกเห็ด เหมือนหอยเชลล์ เหมือนกาบหอยค่ะ ดอกใหญ่ คิดว่าไม่คงไม่เก็บอีกมั้ง พูดไปก่อนค่ะ อาจจะไม่เก็บอีกในปีนี้ เพราะว่าเก็บมามันกินไม่ทัน มันเยอะค่ะ เยอะมากๆ นี่ไม่ใช่ว่าเพิ่งเก็บมานะคะ เก็บมาปีนี้เก็บมาสามครั้งแล้วนะ ครั้งที่สองนั่นก็เยอะมาก ที่ไปเก็บอีกก็คือไปดูเนี่ยค่ะ ไปดูพวกเนี้ยว่าเขาแก่จัดน่ะ ดอกเขาจะเป็นยังไง ก็ไซส์เท่าเดิมขนาดเท่าเดิม แล้วก็ไปเจอเพิ่มอีก โอ้โห ถ้าขยันเดินค่ะ รับรองเลย หิ้วออกจากป่าไม่ได้ คงได้ยินเสียงแมวนะคะ วันนี้จบคลิปจริงๆ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวดอกนี้ สวยจริงๆ ดูสิคะเนี่ย เอาไปไกลๆ อ้าว ไปอยู่ตรงนี้ นี่ สวย เห็นขอบโต๊ะ เห็นขอบตู้ จบคลิปจริงๆ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ เสียงแอร์ เสียงเครื่อง เครื่องแอร์ค่ะ ดังๆ